เรามาต่อกันในหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด กันเลยค่ะ อันนี้ให้เราแสดงวิธีหาคำตอบค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ กระเบื้องแต่ละแผ่นยาว แปด เซนติเมตร นำมาปูต่อกันยาว สี่สิบห้า เมตร หกสิบ เซนติเมตร ใช้กระเบื้องทั้งหมดกี่แผ่น อ่า อันนี้นะคะเราจะ นำมาหารกันนะคะ เพราะว่าสิ่งที่โจทย์ให้ก็คือเป็น กระเบื้องที่นำมาปูต่อกันเนี่ย คือความยาวทั้งหมด <coughs> เป็นความยาวทั้งหมดนะคะ แล้วก็ให้ความยาวกระเบื้องแต่ละแผ่นมา อยากทราบว่าใช้กระเบื้องทั้งหมดกี่แผ่นเราก็ต้องนำมาหารกันค่ะ ก็เขียนเลยค่ะว่า กระ เบื้อง แต่ละแผ่น ยาว แปด เซนติเมตร นำมาปู ต่อกัน ยาว สี่สิบห้า เมตร หกสิบ เซนติเมตร หรือถ้าเราคิดเป็นเซนติเมตรอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะได้ สี่พันห้าร้อยหกสิบ เซนติเมตรค่ะ เพราะว่า หนึ่ง เมตรมี หนึ่งร้อย เซนติเมตร ใช่ไหมคะ หนึ่งร้อย คูณกับ สี่ สี่สิบห้า ก็จะได้ สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย บวกอีก หกสิบ ก็จะเป็น สี่พันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ อ่า ทีนี้เราก็มาเขียนเลยค่ะว่าสรุปในสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ ใช้กระเบื้อง ทั้งหมด ก็นำ สี่พันห้าร้อยหกสิบ ตั้งค่ะ หารด้วย แปด อ่า นี้เรามาหารในกระดาษทดก็ได้ค่ะ แปด อะไรใกล้เคียง สี่สิบ มากที่สุดก็ แปด ห้า สี่สิบ แปด อะไรใกล้เคียง สี่สิบห้า คือ แปด ห้า สี่สิบ นะคะ ลบกันเหลือ ห้า ดึง หก ลงมาไว้หลังเลข ห้า กลายเป็น ห้าสิบหก แปด อะไรให้ได้ ห้าสิบหก ก็คือ แปด เจ็ด ห้าสิบหก ลบกันเหลือ ศูนย์ ดึง ศูนย์ ลงมา แปด อะไรให้ได้ ศูนย์ ไม่มี ก็ตอบ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ห้าร้อยเจ็ดสิบ แผ่น ก็อย่าลืมมาตอบเลขไทยค่ะ เสร็จแล้วในข้อที่หนึ่งค่ะ ต่อมามาดูกันในข้อที่สองค่ะ ถนนคอนกรีตสายหนึ่งใช้แผ่นคอนกรีตต่อกันเป็นแถวเดียวกันทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบแปด แผ่น ถ้าแผ่นคอนกรีตแต่ละแผ่นยาว สาม เมตร ถนนคอนกรีตสายนี้ยาวกี่กิโลเมตรกี่เมตร อ่า สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือความยาวแผ่นคอนกรีตนะคะ ก็คือ สาม เมตร แล้วก็ จำนวนแผ่นคอนกรีตที่ใช้ทั้งหมดก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด แผ่น สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ถ้าถนนคอนกรีตสายนี้ถนนคอนกรีตสายนี้ยาวกี่กิโลเมตรกี่เมตร อ่า เราก็จะนำมาคูณกันค่ะ เราก็เขียนในสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เลยค่ะ ถนนคอนกรีต ใช้ แผ่น คอนกรีต เจ็ดร้อยยี่สิบแปด แผ่น อันนี้เราก็เขียนย่อได้นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยาว ถ้าแผ่น คอนกรีต แต่ละแผ่น ยาว สาม เมตร อ่า บรรทัดที่สาม เขียนสรุปในสิ่งที่โจทย์ ถามเลยนะคะ ถนน คอนกรีต สาย นี้ยาว ก็ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด คูณ สาม ค่ะ เราก็ไปคูณในกระดาษทดก็ได้ค่ะ สาม แปด ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง สาม สอง หก บวกสอง เป็นแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ได้ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เมตรค่ะ แต่สิ่งที่โจทย์ถามก็คือเป็นกิโลเมตร กับเมตรนะคะ ก็มาหรือในบรรทัดที่สี่ค่ะ หนึ่ง กิโลเมตรเนี่ยมี หนึ่งพัน เมตร แสดงว่า สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เมตรเนี่ยเราก็จะคิดเป็น สอง กิโลเมตร กับอีก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เมตรค่ะ ก็เสร็จแล้วในข้อที่สองค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ